เลขมงคลของโทนี่ต้น
พอขึ้นมหาลัยกูหยุดจากนี้ของว่า กูเย็ดกับลูกผอ กูไม่รู้สึกว่าใครเป็นคู่แข่งจนกูมาเจอมึงที่กูอยู่มึงมาแย่งของกู
พูดดีๆนะ แม่เคยมีคนมาทำรายการเบื้องหลังบนรถโทนี่ต้นมา
ไม่มีหรอกไม่มีใครได้โอกาสนั้นหรอกมีแค่มึงนี่แหละ
จริง ดาราชื่อดังคนหนึ่งที่แบบถ่ายคลิปบนรถแล้วก็เอานายแบบขึ้นมาแล้วก็แอบกินกันหลังรายการ
มึงอันนี้กูพูดตรงๆนะมึงอาจจะไปเซ็นเซอร์หรือมึงอะไรก็ได้ถ้าไม่มีโทนี่ต้นก็ไม่มีอิสลามอินไต้หวันอีดอกจำไว้
กูต้องไป
Saran in Taiwan.
ถ่ายคลิปเหรอ
นี่ฉันกำลังจะถ่ายเลยถ่ายได้ไหมวันนี้อยากมาดูเบื้องหลังของรถที่มีผู้ชายขึ้นเยอะที่สุดในประเทศไทย
อย่ามาสารแหนมึงอะ
ได้ไหม
ไม่ได้อีดอก
ที่มาของคนที่บอกว่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงมันมาจากอะไรที่เมื่อกี้มึงเพิ่งด่ากูไง
ก็มึงไงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคลอดออกมาจากอีกูแท้ๆถ้าไม่มีโทนี่ต้นก็ไม่มีอิ Saran in Taiwan อีดอกจำไว้
กูต้องไปเซ็นเซอร์หลายพวงเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเล่าก่อนทุกคนตอนแรกอะจ๊อบทำแค่คลิปแบบทุนการศึกษา
ทำเหี้ยอะไรกูอะทุนการศึกษาทำทำไมก่อน
คือทุกคนที่เคยตามตอนแรกๆอ่ะจะแบบอุ้ยสลานอยากไปเรียนต่อไต้หวันจังเลยแล้วทำทุกเรื่องคุณอะอีดีสลานทำไมนะ
มึงจริงๆหรอกูเป็นคนแนะนำมึงจริงหรอ
นี่เดี๋ยวขอ ให้ดูเบื้องหลังก่อนนะครับคือบนรถอะก็จะเป็นรถที่ทำเงินผู้ชายอะทักว่าวอบเยอะกันในรถมีไหม
ไม่ค่ะ สุดๆนี่ไง
เยอะเลยแล้วเวลาชีจะถ่ายชีก็จะต้องมีกาวสองหน้า
แน่นอน
อันนี้เป็นเบื้องหลังสุดๆเลยนะทุกคนพาทุกคนมา
แล้วก็มี popper ด้วยอีดอก
ยังไม่ได้ให้ดาราหน้าใหม่แนะนำตัวในช่อง YouTube เลย
นี่แล้วก็มีห่วงด้วยนะ ห่วง
จริงเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้พวกรักคุยจริงป่ะโอ้ยอันนี้ใช้ยังแต่รัดได้รัดกับไข่ได้
ฟิตเนส ใช่แล้วใช่ รัดควยที่ซุปเปอร์ควยอาศัยเนี่ย
ได้จริง แม่และชีก็บอกว่าแบบทำคลิปสิเรื่อง คนมันดูเยอะ
ไม่ตอนนั้นกูแนะนำอะไรมึงวะแต่กูไม่ได้บอก ปะ
เมื่อไม่คือเหมือนกูเริ่มทำผับมั้งและชีแล้วหล่อนก็บอกว่าแบบ แล้วหล่อนก็บอกว่า ตามรอยแม่ไหมลูกถ้าไม่มีชีอ่ะฉันไม่ได้เกิดเหมือนทุกวันนี้จริงๆนะ
ตอนไหน
แต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดผู้ชายคนไหนที่เคยโทนี่ต้นก็ลองทักมาหาสลันดู
ก็กินขี้กูไปเลยอีดอก
ได้ไหมกินขี้ไม่ติดอยู่แล้วเรื่องของการกินขี้
ได้ กูบอกเลยว่าผู้ชายคนไหนถ้ามึงกินก่อนกูกูจะโกรธ
แต่
แต่ถ้ามึงกินขี้ต่อกูไม่ว่า
ไม่โกรธไม่ว่าพูดแล้วนะได้งั้นขอ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอันนี้กูพูดชื่อได้ไหม
หา
ตัวย่อฟอฟัน ตัวย่อฟอฟันคนนี้
กูชอบมากกูชอบจริงๆอ่ะชอบแบบชอบสุดฤทธิ์
เขาต้องเข้าหีกูก่อนถ้าไม่เข้าหีกูมึงไม่มีสิทธิ์จะได้กิน
แต่ถ้าเข้าแล้วฉันขอกินต่อ
ได้เลยไม่มีปัญหา
ไม่ติดเลยนะไม่ติดเลยแม่
มึงละหมู่กันได้นะ
หนูลุก พอช่วงเนี้ยฉันชอบลุกมากฉันพูดจริงช่วงเนี้ยฉันชอบอันนี้ฉันขอลุกได้ไหมอันนี้ฉันพูดจริง
มึงเท่าไหร่อีจอบอีดอกมันลุกอีดอก
49ทำไมหรอเดี๋ยวนี้เขามีที่เสริมเนาะเสริมจาก49เป็น56ได้หีแม่ทนไหวอ่ะแม่ก็ทนอยู่เลยแต่แม่49จะเสียวไหม
กูใช้มือล้วงแล้วนะทุกวันนะ
วายแม่เคยมีคนมาทำรายการเบื้องหลังบนรถโทนี่ต้นมา
ไม่มีหรอกไม่มีใครได้โอกาสนั้นหรอกมีแค่มึงนี่แหละ
จริง หนูอยากเล่าอันนี้แม่เล่าได้ไหม
เล่าได้สิ
มันมีอยู่จริงไหมที่เขาชอบเมากันบอกว่าดาราชื่อดังคนหนึ่งที่แบบถ่ายคลิปบนรถแล้วก็เอานายแบบขึ้นมาแล้วก็แอบกินกันหลังรายการ
มึงอันนี้กูพูดตรงๆนะมึงอาจจะไปเซ็นเซอร์หรือมึงอะไรก็ได้เคยมีคนหนึ่งซึ่งมันตายแล้ว มึงรู้ใช่ไหมว่าใคร
หา อันเนี้ยขอชีถ่ายแต่ยังไม่ได้บอกชีเลยนะว่าจะถ่ายเรื่องอะไรเธอฉันอยากเป็นยูทูบเบอร์ดังๆแบบเธอบ้างฉันต้องทำยังไงเธอสอนฉันหน่อยมีรุ่นน้องที่ทำยูทูบเบอร์กำลังดูอยู่
สู้ๆนะฟัง คือจะบอกว่าใครอยากเป็นยูทูบเบอร์มันเป็นได้แต่จะเป็น
แต่
<laughs> มึงอย่าหาเรื่องให้กูทัวร์ลงกูอีก
มีคนชอบถามมาเยอะมาก
ก็สู้ๆใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็สู้ๆอีดอก
ไม่คำถามที่เขาถามเขาบอกว่าพี่โทนี่ต้องกินยามันยี่ห้ออะไรคะกิน2 เม็ดเลยเนาะ
กูระดับโลกค่ะอีดอกกูมีรางวัลการันตีระดับโลก
เรื่องความมั่นเนาะไม่ใช่โล่สีทองโล่สีเงินแต่ก็เลิศเกินใครจะทำแล้วก็เอาในแบบเรื่องควยหยีมาออกได้เยอะเท่าไหร่ตั้งแต่ตัวจริงเธอเป็นคน soft คนน่ารักคนหนึ่งเลยนะโทนี่ต้น
อ่ะมึงช่วยแถลงการให้ทุกคนฟังหน่อยว่าตัวจริงกูเป็นยังไงคนแบบชอบคิดว่ากูอ่ะคือคนที่แรงแล้วแบบล้าน
โอเคซึ่งความจริงเป็นอย่างนั้นค่ะเมื่อกี้เดินเป็นล่าโทนี่ต้นแรงมากล้อเล่นล้อเล่นจริงๆก็เป็นคนเฮี้ยแหละดูนี่คนนึง
แล้วหล่อนกับฉันเคยทะเลาะกันกี่ครั้งแล้ว
จริงไหมที่เขาถามว่าพวกเราเกาเหลากัน
สุดๆอีดอกบอกเลยว่ากูอยู่กับอีกอนอีสลันทุกวันนี้เพื่อคอนเทนต์ค่ะ
นี่ตีสนิทนะนี่ที่มาหาโทนี่ต้นบอกว่าตีสนิทนะ
ไม่เล่าตอนนี้ดีกว่าตอนที่กูรู้จักมึงครั้งแรกมึงฟอลกูมาได้ไงวะ
อ๋อ มึง
อันนี้เล่าแบบจริงๆเลยนะห้ามตอน
แต่คือฉันจำไม่ได้คือ
ประชาชื่นใช่ป่ะมึง
แหม ไปทางไหนนะไปทางนั้นน่ะกรมขนส่งทางบกอ่ะอีเหี้ย ไปนั่งหนวดก็ได้อ่ะอ๋อแล้วคือแบบคือหล่อนก็ทำช่องตอนนั้นฉันยังอยู่กับแฟนคนแรกอยู่เลยเอางี้เวลาเห็นคนทำคอนเทนต์รักกันอะแบบว่า feel แบบรักเอยเตยหอมอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง ตลกเหรอ ตลกเหรอ
กูจะบอกว่าอีพวกข้างรักกูจะแบบ
แล้วตอนดูคลิปอิสระกับผัวเก่าอ่ะ มีไหมมีจังหวะที่แบบสักวันหนึ่ง
ไม่กูรู้สึกว่ากูแบบ กูกำลังเห็นตัวเอง
ถ้าพูดไม่ดีทัวร์ลงนะ
ไม่กำลังเห็นแบบตัวเองในอดีตมึงแบบคือกูตลกอีพวกข้างรักแล้ว รักล่าสุดอีกไม่นานก็จะเห็นพวกมึงก็จะเห็นคลิปร้องไห้ออกมา
แม่
แล้วไปนั่งเที่ยวแบบนั่งริมทะเลอีดอกทำคอนเทนต์อีดอกงงมาก
อะไรที่หนูทำอะไรที่หนูทวิตอะไรที่หนูโพสเฟซแม่ทำมาก่อนเหรอ
แม่ทำมาแล้วลูก
แม่ทำมาก่อนทุกอย่างเลยเหรอ
ถามก่อนว่าทุกวันนี้ใกล้เลิกกับแฟนยัง
ยังรักกันดีอยู่ แต่เวลาเราทำคอนเทนต์ล่านคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนล่านซึ่งความจริง
ก็คือลานยิ่งกว่าอีดอกเข้าซาวน่าสดยิ่งกว่าอิสระ
คนเนี่ยจับกำลังชวนโทนี่ต้นไปซาวน่าไปไหมเคยไปไหม
ไม่ไปอันนี้กล้าพูดเลยว่าคือกูมั่นใจมากคนที่บอกว่ากูล่านมีใครบ้างที่ได้กินกู ไม่มีเลยจริงๆ
เพราะชีไม่ได้แบบเป็นคนนัดเย็ดในซาวน่าแต่ชีนัดก่อนออนเด็ดกันนะ
ไม่
ระดับลืม
อ่ะท่านถามก่อนว่า ตอนที่
คิดคำถามเก่งเหมือนกันนะเป็น content creator เนี่ยบนรถอ่ะ
ไม่คือตอนแรกฉันจะเล่าเรื่องให้ฟังคือจะเล่าตอนที่ฉันกับอิสรันรู้จักกันครั้งแรกให้ฟัง คือฉันอ่ะ
นานมากนะ2 ปีนะประมาณนั้น
ปี2 ปีสรันคือ test กูบอกเลยว่าถ้าไม่รู้จักอิสรันกูนัด กูอีสรันให้ตายไปเลยกูบอกเลย
เทสแบบเป็นเพื่อนหรือว่าอยากฉัน
ถ้าอยากเธอฉันชอบตีตีจีนจีน
อีเรต้นโทรมาครั้งแรกขอดูถุงเท้าหน่อย <laughs> จำได้เลยกูไลฟ์เอ้ยไม่ใช่ที่ถ่ายคลิปกับมึงแล้วก็ยกถุงเท้าให้มึงดูอ่ะ
อุ้ยมึงกูอยากดมมากอิสรันไม่ตอนแรกกับกูคิดว่ามึงไม่ใช่คนไทยกูยังจำประโยคแรกแบบทักไปหามึงอุ้ยพูดไทยได้ด้วย
อ๋อ พูดได้ครับพี่ต้นผมเป็นคนไทยครับก็ feel ป่ะ
ไม่แต่มึงไม่เหมือนคนไทยเลยใช่แล้วหลังจากนั้นอ่ะพอมารู้จักเอาตรงนะกูไม่รู้สึกว่าใครเป็นคู่แข่งในการทำ
พูดดีๆนะ
YouTube มึงกูเลยจนกูมาเจอมึงคือคู่แข่งที่น่ากลัวมากสำหรับกู
มึงก็เฟกบ้างมึงไม่ต้องพูดเรื่องจริงหมดก็ได้
ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กูทำมึงทำหมด
แม่คือหนูตา
ตลาดที่กูอยู่มึงมาแย่งของกู
มรอยแม่หนูคือถ้าเอาพูดเลยถ้าหนูไม่มีแม่หนูไม่มีวันนี้
ต่อเลย
จริงหนูพูดเลยหนูตามรอยแม่มาหนูก็คงทำคอนเทนต์เรื่องทุนต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วกูทำเลยตอนนั้นทำไมทำเรื่องทุนกูทำ
เฮ้ยแต่เอาตรงนะคือกูก็เป็นคนที่ได้ทุนแล้วกูรู้สึกว่าอยากให้คนได้ทุน
มึงกูก็ได้ทุนปะกูก็ไม่เห็นกูไม่ได้เลย
อันนี้พี่โนนี่ต้นเล่าหรือว่าอวดนะคะ
ฉันอายุ15ไม่ใช่15 17ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ใครจะไปรู้อีดอกคนที่ต่อบ้านเรื่องครูเนี่ยได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ฉัน represent Thailand นะคะ
อย่าดูคนแค่ภายนอกเนาะแค่พวกเราใส่แว่นตาดำไม่ได้หมายความว่า
อีสัตว์อย่าหาเรื่อง
หล่อนเป็นตัวแทนประเทศไทยจริงๆหรอ
เอ้ยเธอฉันไปเคยไปแข่งหนังแบบแทนเด็ก
ก็หล่อนได้ทุนม.กรุงเทพเพราะว่าเรียนเก่งอะ
ไม่ใช่คืออ่ะไหนๆก็เล่านะไม่เคยเล่าเรื่องตัวเองที่ไหนเลย
ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ที่ไหนเลย
มึง
ครั้งแรกทุกคน
อ่ะกูอ่ะมึงบ้านจนมาก สาวเศร้ามาแล้วนะ
สาวเศร้านะเดี๋ยวฝากทีมตัดต่อใส่สาวเศร้าด้วยนะคะ
คือกูบ้านจนมากมึงรู้ไหมว่าตอนที่กูอยู่มัธยมม.ปลายอ่ะ ทัศนศึกษา3 ปีที่อยู่ม.4 ม.5 ม.6 กูไม่เคยได้ไปเลยเสียเงิน80 บาทกูไม่มีเงินจริงๆกูจนมากแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้กูแบบรู้สึกว่ากูจะทำยังไงให้ชีวิตกูดีขึ้นวะ กูก็เลยตั้งใจเรียนเพราะฉะนั้นกูเป็นเด็กเรียนเก่ง
เรียนมากโตมาล้านค่ะอันนี้ก็คือฝากข้อคิดให้น้องๆเอาไว้ว่าอย่าเรียนมากเนาะโตมาจะล้านแบบนี้
มึงกูเป็นเด็ก
และเคยไหม อมตั้งแต่ม.ปลายอ่ะ4
เคยอะไร
5 6อ่ะถึงเวลาช่วงสารภาพบาปของ TonyTon แล้ว
กูเย็ดกับลูกผอ
รู้หรอ
ก็เป็นอาจารย์แบบ มาอยู่ในโรงเรียน
เคยเล่าที่ไหนไหมบอกก่อน
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
อันนี้ไม่เคยเลยกับลูกผอพอขึ้นมหาลัยกูดูดอาจารย์ที่เขาว่ากู
เหี้ยเกิน
ไม่เคยเล่าเลยนะ
เหี้ยเกิน
เออ มันเด็ดตรงนี้คือตอนนั้นอ่ะกูเข้าไปหาอาจารย์ที่ห้องพักครูคือห้องพักครูอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแบบเป็นห้องใครห้องมันแล้วคราวนี้พอกูเข้าไปปุ๊บมันมีอีเด็กมาส่งงานเว้ย
อ่า เออ
แล้วมันก็เคาะปัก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 ซึ่งกูกับอาจารย์อ่ะกูคุกเข่าอยู่เว้ยเดี๋ยวอาจารย์ก็ถอดคุออกมามึงเหี้ยมากอันนี้เราเล่นนะเราเล่นอะ
เอออันนี้เออ
เราเล่นเรื่องแต่งกูกับอาจารย์ทำไงดีวะ
เออ
อ่ะช่างมันไม่ต้องออกไหนๆเราก็อยู่ในนี้แล้ว
เออ
ก็ดูดกันไปภายนอกสุดฤทธิ์จนแตกก็กินน้ำสุดพลัง
สุดฤทธิ์ อันนี้อยู่ช่วงอายุเท่าไหร่นะคะทำไมลาดขนาดนี้เนี่ย
20แล้วคันนี้ก็คิดว่าเอ้ยเราทำอะไรกันนานแล้ว
หรอ เออสักพักหนึ่งแล้ว
มันน่าจะไปแล้วปรากฏว่า พอออกไปปุ๊บอีเหี้ยนั่งอยู่หน้าห้องเหี้ยมาก
รอส่งงานเหรอ
รอส่งงานเหี้ยมากก็กูไม่มองหน้ามันแต่กูรู้ว่ามันเป็นชะนีแล้วกูก็รีบเดินไปแล้วกูไม่ได้คืออาจารย์คนนั้นอ่ะไม่ได้เป็นอาจารย์คณะกู
อ๋อ เออ
เป็นอีกคณะหนึ่งซึ่งก็แล้วแต่อาจารย์จะจัดการยังไงก็ช่าง
อีเหี้ย
กูจะฝากถึงอีชะนีนะถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่ มึงทำไมไม่ไปอีสัตว์นั่งรอทำเหี้ยอะไร
แต่เหี้ยเกินนะแต่เสียว่าวันนั้นนะ
น้อง โอ้ยมึงไม่ใช่ครั้งเดียวนะ หลายครั้งแบบ
มีอีกเหรอ
มีอีกอะไรอีกมึงกูไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะ ตอนนั้นอ่ะกูฟิตเนสที่หลังมออาจารย์อีกคนนึงนะ
มหาลัยเหรอ
มหาลัยสุด
มึงเหี้ยลาดเนาะมหาลัยชื่อดังอันหนึ่ง
ๆมึงอย่า <laughs> มหาลัยก็เสีย
เออ
คณะก็ฟิตเนสกันอาจารย์ก็ไปฟิตเนสคนละคนนะอาจารย์คนละคน
เออ โอ้โห
เลยปะแล้วเล่นฟิตเนสกันอยู่แล้วเกิดเงี่ยนยังไงก็ไม่รู้ซึ่งก็คุยกันว่าอ่ะเดี๋ยวผมลงไปรอข้างล่าง
เออ
ผ่านมาอีกวันหนึ่งมันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมา
ก็คือ
อันนี้กูเล่าให้ว่าหนึ่งในนี้เป็นแขกรับเชิญกูในรายการเย็บเก่ง
ที่เคยมาออกบนรถทำไม
ซึ่งอีเหี้ยเนี่ยปาดหน้ากู
เรื่องปาดเทปมันมีทุกวงการ
แล้วนางก็อ่ะอีกคนนี้ก็ไปเล่นฟิตเนสด้วยกันนั่นแหละแล้วนางก็นัดกับอาจารย์ลงมาข้างล่างแล้วกูก็งอนไงกูมาก่อนไงเข้าใจปะมึงจะมาปาดหน้ากูไม่ได้นางก็เข้าไปปุ๊บกูก็แบบก็งอนๆแล้วอ่ะแบบเหมือนทำเสียง
เออ เออ มันยุอยู่ในใจว่าแบบมีคนปาดอะไรเงี้ย
ใช่ กูก็ <coughs> feel เนี้ยในห้องน้ำแล้วนางก็รู้แล้วว่ากูแบบกูงอนนางก็เลยอ่ะออกปรากฏว่าจำไว้นะว่าอย่าคิดจะกันซีนกู
ไม่เออ อ๋อที่เล่าเนี่ยโทรไว้เหรอว่าอย่าไปกินของพี่แต่ถ้าพี่กินแล้ว
ใช่ น้องกินได้
โอเคพูดแล้วเนาะพูดแล้วเนาะถึงช่วงสำคัญเลขมงคลของโทนี่ต้น
กูไม่รู้นะว่าเลขเท่าไหร่เพราะว่า
ตอนแรกค่ะ42 52 54 56
มึงพูดใหม่พูดผิด
อ๋อ40เอาไป49 52 54 56
สำหรับกูนะแต่ก่อนเนี่ยกูเข้าใจว่ากูประมาณแบบ49ไม่เกิน52แต่ปัจจุบันกล้า
บวยมันใหญ่ขึ้น
กูว่ามันใหญ่ขึ้นจริงๆมึงผู้ชายทุกคน100 คนดูดกูออกน้ำตาไหลหมดเลยเด้าปากผู้ชายนะจริง
อันนี้เล่าหรืออวดอีกแล้วนะคะ
มึงผู้ชายบอกโอ๊ยยาวมากกูมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันงอขึ้นมึงเหี้ยมากคลิปนี้เหี้ยมากตรงมันงอขึ้นงอขึ้น
ซ้ายขวา งัดเหรอ
ใช่
เสี่ยวนะงัดอะ
มึงกูเสียวแล้วแบบสวยอ่ะกูบอกเลยกูเคยเนี่ยคันเนี้ยรถคันเนี้ยกูนั่งตรงไหน
ตรงที่กูนั่งอยู่ไหม
แล้วกูขึ้นทาง แล้วผู้ชายก็ดูดกู
บัวสุดฤทธิ์เหรอ
สุด
แต่ถ้าอมมุมเนี้ยมันงัดคอนะ
อะไรนะ
ถ้าอมตรงเนี้ยแล้วหล่อนมันงัดอะมันจะแบบสุดคอเลยนะมันจะแบบออกอะจะแบบออกอะหาแม่
สลานคลิปเนี่ยตัดให้กูดี
แล้วสรุปว่าเลขมงคลก็คือเท่าไหร่นะคะ
ๆว่า52ถึง54
ได้โอเค รู้กันทุกคนประมาณนี้ฉันตื่นเต้นน่ะฉันได้มาแบบรถดาราทุกคนใครคิดว่าสลันจะได้มีวันเนี้ยได้ขึ้นรถดารายูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของเอเชียมึงคือแบบแกล้งญี่ปุ่นไต้หวันก็ไม่ได้ทำรายการแบบเนี้ยสุดฤทธิ์อ่ะ
บอกเลยว่ากูคืออันดับหนึ่ง กูคืออันดับหนึ่งของเมืองไทย
แม่ดูเขาเอาคอนเซ็ปต์เนี้ยไปทำกับแอคเคอร์ในไต้หวันได้ไหม
ก็สู้ๆนะ
ไม่มีเนาะอะไร support กันอะ
ไม่คือจะบอกว่ากูกล้าพูดว่ากูคือรายการ 18 บวกอันดับหนึ่งของเมืองไทยแต่ก่อนกูจำได้คนด่ากูชิบหายจนกูหยุดทำปัจจุบันอีดอกดารามาทำรายการ 18 บวกเยอะไปหมดแต่จะบอกว่าทำยังไงก็ไม่สุดเท่ากู
ไม่เกี่ยวนะจ๊ะถ้าทัวร์จะลงก็ลงเลยนะคะที่เพจ TonyTon channel
สลันบอกให้กูพูดกูไม่เกี่ยว
ไม่ได้บีบด้วยเลยแล้ววันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกว่าถ้าเกิด
มึงคือจะบอกว่า
เหี้ยเกินอีสัตว์ได้
ด้วยความที่เรา
ของหล่อนเองอันนี้ของหล่อนเอง
ใช่เพราะฉัน
ควยเหม็น
ไม่ใช่ฉันเคยเหม็นคือบางทีเราเป็นคนชอบดูดใช่ป่ะเราดูดมึงรู้ไหมว่ารสชาติของควยเนี่ยมันคือที่สุดแล้ว
มึงเก่งเหมือนกันนะมึงแบบสามารถขายของได้โดยที่ไม่ต้องบีบก่อนเลย
ไม่ต้องบีบค่ะฟังหนูฟังลูกไม่มีรสชาติใดในโลกนี้
หอมกว่าควย
กว่าควยอร่อยเท่าควยเพราะฉะนั้นบางทีมึงเจอผู้ชายควยเหม็นอ่ะมันไม่เลิศละ จะไปให้นางล้างน้ำเปล่ากินเหม็นๆก็ติดจะไปให้ล้างสบู่กินสบู่ก็ติดบางอันมีรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่มึงถามคำหนึ่งอยากดูหรืออยากแดกสตรอเบอรี่หรืออยากแดกช็อกโกแลตกูก็เลยแบบเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดฉันก็เลยออกผลิตภัณฑ์ตัวเองขึ้นมาว่า TSP Butter
ย่อมาจากอะไร
Butter มึงถามลึกขนาดนั้นเลยเหรอคือ TSP Butter ก็คือเป็นแบรนด์ของฉันเองอะแสงยังไม่โอเค
กูไม่ตัดขาคลิปนี้กูปล่อยยาวสุดๆแต่แสงยังไม่ได้ก็รอไปก่อนนะคุณผู้ชมแสงมาละ
โอเค มาแล้วเนาะไม่คือจะบอกว่า TSP Butter อะล้างสะอาดแต่ยังคงรสชาติของแบบ original มึงเวลาอมมันละมุนลิ้นเว้ย
ใครนับคำว่าในคลิปนี้ได้แล้วตอบถูกอ่ะแจกไปเลย10 กล่อง
ซึ่งวันนี้เรามีรางวัลมาแจกสำหรับคนที่แชร์คลิปนี้
วายแล้วเกิน
และคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้ TSP Butter เราแจกไปเลย2 รางวัลพอ ไม่แจกเยอะ
เดี๋ยว มันเข้าเนื้อเหรอแม่
เดี๋ยวมันเข้าเนื้อไม่แจก5 รางวัล
คิดเองหมดเลยคิดตรงนี้เลย
สลันแจกให้กูด้วย
โอเคได้
แชร์คลิปนี้และคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้ TSP Butter ฉันจะแจกไปเลยคนละ1 กล่อง5 รางวัล
และพิมพ์มาด้วยว่าแขกรับเชิญในเย็บเก่งคนไหนที่อยากให้ใช้ TSP มากที่สุด
กติกาเยอะมากอีดอก ใครสนใจสามารถสแกน QR code ไม่ต้องสแกน ใครสนใจสามารถ add บาเทอร์ 69
ทัก DM มาเนาะถ้าเป็นผู้ชายก็ว่ากัน at อะไรนะแม่เอาใหม่
@barter69
โอเค feel วันนี้ขอบคุณพี่โทนี่ต้นมากนะครับ ที่แบบให้สลันได้มีโอกาสมาขึ้นรถ
ก็จะได้ให้แสงมึงบ้าง
และก็มาส่งกูที่บ้านด้วย ขอบคุณมากนะครับพี่ต้นฝากปิดรายการหน่อย
ปิดก็ปิดไปอีควาย
ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน